อ๋อนี่ป้าคำสายจะรำอีกคนเดียว อ้าว
ฮะ รำอยู่นี่ล่ะ
รับไปเรื่อยๆบอก อ่า รำไปอีก รำไปต่ออีกนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
สวัสดีค่ะ ทั้งห้าท่านนะคะ คุณลุงทิวาสวัสดีค่ะนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวาย
พี่สกุลสวัสดีค่ะคุณ
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
สกุณานะคะ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม
มานอนละแม่นครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู
พี่สกุลสวัสดีค่ะ พี่สกุลกราบ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
กราบ
สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้
ขอบพระคุณในทุกกำลังใจ ที่มีต่อแม่ดานะคะพี่น้อง
อ
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ดาต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะเอฟ
กราบไหว้
ซีใจดีนะคะ
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
เอฟ ซีใจบุญนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแม่ดาตลอดนะคะ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
นี่จากคุณโยกโยกนะคะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ล่าสุด พิญญาบอกว่า นอนนอนยาวเพิ่งตื่นค่ะเจแม่ดาขึ้นไลฟ์
เจ้าเอ๋ยรัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่
พอดีนะคะขอบคุณนะคะคุณอารันสวัสดีมาสามดวงนะคะ คุณอารันสวัสดีค่ะแม่ดาเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
นิสกุลสวัสดีค่ะคุณจิรวรรณ ป้าบุญ นอน นอนด้วยแม่ดาค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะป้าบุตรนะคะคุณคุณยูโกกดให้แล้วจ้าแม่ดาขอบคุณนะคะยูโกซับไบโลสวัสดีค่ะป้านิด
ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว
หายดีแล้วเหรอคะ
สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่ง
ยูโกสวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะคุณยูโกสิริกรนันทวงศาสวัสดีค่ะพี่
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อ
ป้าติ๊บนะคะยวกยวกนะคะนิสกุลยวกยวก
นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เติม เทินเร็วจังค่ะแม่ดาจ้ะ จะถึง ลานพ่อปู่ละ คิดถึงนะคะพี่นิชคุณนะคะนี่รักยิ้ม Channel นะคะ รักยิ้ม Channel นะคะ น้องรักยิ้มเอา น้องรักยิ้มคิดถึงนะคะ รักยิ้ม Channel พี่นิด ลุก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 
สามรอบ
นี่ค่ะก็จบกันแล้วนะคะ สวัสดีจ้าน้องรักยิ้มนะคะ
ก็รำถวาย
นิสกุลสวัสดีค่ะคุณ
พ่อปู่ปาริจิตนะคะ
จันทนา
ก็มันเงียบๆเนาะก็เลยวันพระก็รำถวายท่านนะคะ
รักยิ้ม Channel แม่ดาขอบคุณนะคะขอบคุณคุณรัก
รำเสร็จแล้วนะคะ
ว่าไม่มีคน
ยิ้มนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่ะวันนี้
จันทนาทอง
ขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะ ขอบคุณมาก
ก็
ประเสริฐ
มากค่ะ
ไม่มีใครจ้างนะคะ
หัวใจบวกบวกสามดวงนะ
เอฟ ซีที่เข้า
แต่ว่ารำ
คะ
มากด
เองนะคะ
กำลังใจแม่บุญถินกรุณากดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็รำขอพร ขอให้ลูกหลาน
ดันดันดันจ้าพี่น้องค่ะ
จงมีความสุขขอให้ลุง
นิ
ขอบคุณค่
พลป้าแตนพ้น
สกุลนิ
ะ
ทุกข์พ้นยากนะคะ
สกุล
รำเสร็จแล้วนะคะรำสามรอบนะคะขอบพระคุณค่
ก็ขอให้ป้าแตนลุงพลเจริญก้าวหน้าแล้วก็ยู
คุณ
ะ
ทูบเบอร์ทุกคน
เหลาคำสวัสดีค่ะนะคะ
จงมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้านะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเด้ อค่ะ ดันดันดันจ้าพี่น้องค่ะ
ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆกันทั้งนั้นนะคะ ก็ขอให้ลุงพลป้าแตนเดินทางปลอดภัยไร้กังวลด้วยนะคะสาธุสาธุปู่ค่ะ
นิสกุลสวัสดีค่ะคุณสมปองนะคะ นิสกุล
ขอบคุณค่ะเห็นไหมคะแม่ถินรำเรียบร้อยแล้วเด้
คุณพิมพิม พัฒ
คลิปนี้ก็
อค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบลงแค่นี้นะคะ
ล้าวคำเสียงแก้วนะคะขอบคุณนะคะ
คลิปนี้จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
สติกเกอร์นะคะล้าวคำแสงแก้วโอ้ขนมกับ
อยู่ด้วยกันสี่ท่านนะคะตอนนี้นะคะ
น้ำมาเลยนะคะ
ได้อยู่บ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกทุกท่าน
สวยมาก
แสงทองคำปัญญามันจะบุกหลวง
นะคะ สวัสดีค่ะแม่ทิน อากาศเย็นไหมคะค่ะอากาศเย็นมากเลยนะคะ
คุณพิมพ์พัฒน์นะคะ
คุณพัชรีนะคะขอบพระคุณนะคะ
ก็จะตีฆ้องให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
อ้าว ตีตีให้ดังเหมือนเสียงฆ้องเสียงกลองเลยเด้อ
ขอให้เจริญเจริญนะคะ
สวัสดีค่ะคุณนิสกุลนะคะคุณประสิทธิ์นะคะกดไลค์ให้ค่ะ
ค่ะแอดดวงเข้าทิพย์แม่ทินไหลขึ้น
ขอบคุณนะคะหัวใจบวกบวกสองดวงนะคะอันนี้คุณอะไรเนาะนะคะ
<laughs> ไปอ่าน เราแจ้งข่าวด้วยค่ะจ้า
กดไลค์ให้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้าแม่ดาสวัสดีเช่นกันนะคะ
ขอบคุณขอบคุณ
อะไร
คุณมา
ค่
เนาะนี่
เรียมหัวใจสาม
ะ
อะไรเนาะนี่
ดวงนะคะนิสกุล สวัสดีค่ะคุณแสงทอง ป้าดาไม่ไปรำ
ขอบคุณคุณยูโกะนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
คุณยูโกะขอบคุณจ้าคุณเลิฟเลิฟค่ะคุณยูโกะอ่านแล้ว
โอ้ย ตกใจหมดเลยนะคะ
ค่ะ ข้าวแช่ค่ะ
ไม่ทันตั้งตัวตกใจหมดเลยนะคะ
ยายคำใสคือ
ป้าบุตรนะคะนิสกุล
หัวหน้าทีมจ้าแอด
คุณยุ่งยุ่งยวกนะคะรำเสร็จแล้วนะคะ
จ้าไม่มี เอาไลฟ์สดก็จะดูคลิปจ้าขอบคุณค่ะ อ๋อ คุณพิรดา เมดิ้งนะคะ
รำกันเสร็จแล้วป้าคำใสอุ้มผ้าห่มมารำเลยนะคะ
ดีค่ะพี่เมงค่ะคุณเมงแสนบุตรนะคะ
ก็มันหนาวนี่
เนื่อง
สวัสดี
เนื่องจาก
นะ
ค่ะคุณเต้บอกค่ะ
ว่ามันหนาวนะคะก็เลย
หนาวมากเลย
อุ้มผ้าห่มมารำกันเลยนะคะตอนนี้ไม่หายหนาวแล้วนะคะ
คุณยูโกะสวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์นะคะ
หายหนาวแล้วคะหนึ่งรอบก็
หาย
อ้อพิรดา
หายหนาวแล้วนะคะ
หายหนาวแล้ว
ก็เดี๋ยวก็จะหนาวอีกนะคะเดี๋ยวหนาวอีกนะคะ
มิวมิวติ้งบอกค่ะนี่ค่ะ ดีค่ะพี่นวลจันทร์ขอบคุณค่ะอ๋อพี่ยูโกะสวัสดีจ้ารบกวนอ่านให้เราแจ้ง
ก็ร้านเสื้อผ้าป้าคำใสนะคะ เอฟ ซีก็ อุดหนุนหนึ่งชุดนะคะ นี่ค่ะแจ่มเลยนะคะ
ผ่านทางบอก
คนละชุดละชุดเลยนะคะ
บอก
โอ้โห
ต่อด้วยค่ะอ๋อ
คนนั้นสงสัยอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชุดสีดำนี่สงสัยอยู่นะคะ
แจ้งฝากบอกนะคะ
อือหื อ
คะ
ห้าห้าไลค์แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเมงสวัสดีค่ะคนกกอกนี่ ยอดเยี่ยม
ค่ะแม่ดาก
ณัฐ
จริงๆ
กอกนะคะมา
ภา
ขอบคุณค่ะคุณเต้ค่ะ
เลยค่ะ
คุณเต้บอกค่ะ
ณัฐภาสเลยค่ะณัฐภาส
สวัสดีค่ะคุณอ้อ
เทพงามวงนะคะ หนาวหรือคะหนาวหนาวค่ะ
ดีครับคุณยูโกะค่ะ สวัสดีคุณยูโกะคุณเมืองแสนบุตร
ณัฐภาสหนาวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยูโกะค่ะ
บัวคนเดิมโอ้ยบัวเอ้ยหนาวเด้อเดี๋ยวกลับบ้านก่อนหนาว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 
สวัสดีค่ะเอสข้าวแช่ค่ะ ค่ะเชอรี่คนสวย
ต้องด้วยบอกคะ
ไม่เอาแล้วหนาว
อ๋อ คุณ
เย็นหนาว
พีรดาบอกค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพี่ๆที่สละเวลามาเยี่ยมแม่ถินและ
เลยเนาะ นี่นะคะเอฟ ซี มารำนะคะเนาะ
เพื่อนๆจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ๆนะคะ ดีครับอ๋อดีใจ
ทันค่ะแต่ทันไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนชุดเล
ที่มานะ จ้า
ย
ดูโฆษณาก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ชุดเข้าครัวนะคะแล้วก็มารำ
ค่อยบ่ได้ไปเลย
เออเพิ่นพากันมานั้น
ค่อยติดธุระ
มาไหว้ปู่
อ๋อค่ะ ดีค่ะพี่ยูโกะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอดข้าวทิพย์นะคะ
โอ้ย อ๋อเพิ่งจะถึงมาด้วยใจนะคะมาได้เลยค่ะมาไหว้ได้ค่ะ
คุณผู้สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่ทินมาแล้วค่ะขอบคุณค่ะอ๋อ
จะรำด้วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ
คืออะไรสิรำคือบรำอยากเบิ่ง
รางวัลเด้อสิมาลำ
ฮะคือคือ บรำอยากเบิ่งนี่อ๋ออยากเบิ่งบอกคะ
เอา ลำเลเสร็จแล้ว
เตี้ย
ค่ะคุณพีพีเราไม่ค่อยได้เข้ามาช่วงนี้
จ้า ค่อยเพิ่นถึงจะให้
งานเยอะจ้า
ไม่ยังวะ
นั่งก่อนแป๊บแป๊บจ้า
ชอบที่ได้รางวัล
ขอบคุณค่ะคุณเมืองแสนบูดกับข้าวทอดหัวปลาซิว
อยู่ ไป
<laughs> ชุบแป้งทอดบ่คะ
ได้ ขอแล้วก็ได้ บอกค่ะ
ค่
กรุงเทพ
มารอบก่อนแล้วมารำขอเลย
ะพี่นวลขอบคุณจ้า
มา
ค่ะมา
เยิน
เพิ่นว่าว่ามาลำขอเพิ่นจังสิให้
แจ้งด้วยนะคะ
ค่ะรำขอแล้วก็ให้นี่ไงก็ได้แล้วก็มารำได้เยอะบ่
เมื่อกี้ มาเจอเม้น ในช่องน้องผู
ก็ถามดูค่ะ
ค่ะ
โอ้ตายตายตาย
เราไปตะเวนแจ้งข่าวทั่ว
พี่ พี่คนสวย ได้ได้สักโตตามตัวตรงบ่
แอนนวลจันทร์ขอบคุณนะคะ
โอ้คืองาม ทาครีมไปสั่ง
สวัสดีค่ะคุณนวลนะคะ
โอ้ยคนหน้าเด้งคำใจเนี่ยสวยวันสวย
ป้า
ข้าวทิพย์นะคะม่วนม่วนค่ะ
คืนนะ บ่
คุณภูวนาถนะคะ
เริ่มได้สามวันแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า คุณดวงข้าวทิพย์
ชุดนี้นะบ่
เอองามเนาะอายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็อยู่ร้านแม่นี่ล่ะ
เอ
ดีแล
ดีค่ะสิบห้า
้วที่แจ้งข่าว
อโอ
อ
นวลจันทร์
๋
้
อค่ะ
ศรีจันทร์สวัสดี
ยอย่ามาพูดเลย
พี่นวลสวัสดี
ค่ะแม่
เอออย่า
จ้า
หน้าเด้ง
มายออย่า
รับ
แต่
มายอ
ทราบค่ะสวัสดีค่ะน้อง
คนขายอ่ะ
หน้าเด้งเฮ็ดอะไรค่ะ
ข้าวทิพย์ <laughs>
แล้วผู้ชายนะคะ
คุณเมงแสนบุตรคุณเมงเรียก
ตรงนี้ดิเจ้าของร้าน
สวัสดีนะคะ
ก็ได้
เออ
ฉันมาที่ไหนฉันจะ
ต้องต้มจนสุกล่ะ
บอกงามชุดเจ้านี่งาม
ห้าห้าห้า
แน่
กดให้ในโฆษณาให้กำลังใจค่ะ
นี่นะคะชุดสวยๆนี่ออกมาจากร้านป้าคำใสเลยค่ะ
ชุดอะไรฮะ
ขอบคุณค่ะคุณจิต
นี่
สวยๆแบบ
สวัสดีจ้า
เห็นไหมเอฟ ซี สนใจแล้วนะคะ ใส่แล้ว
ใส่ชุด
เรียก
สวยนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ข้าวต้ม นะข้าวทิพย์ห้าห้าห้า
มีบทไซ มีมีค่ะมีทุกไซส์นะคะ
โอ้ยมีมีของ
มีค่ะ
ดีจ้าฝาก
เข้าแม่นะ
มา
บอกต่อๆ
ไปเล่า
เอาเลยค่ะ
ด้วยนะ
ค่ะ
เข้าไปเอาเลยค่ะ
คะ
ต่อไป
ชุดสวยใส่ออกมาแล้วสวยเลย
อยากสวยอยากสวยไป
อ๋อชื่อซ้ำกันได้แต่ไม่
นะคะ ถ้าเข้าร้านป้าคำใสแล้วออกมาแล้ว
เอาแบบ
ค่ะใช่เรานะคะขอบคุณจ้าหายป่วย
สวยเลยค่ะมาจากบ้านไหน นี่ นี่
ยังคะ หายไวๆนะจ๊ะอ๋อ
เอฟ ซี วิ่งแล้วค่ะ
คุณเหม่ง
เข้าไปแล้วต้องสวยนะคะ
นึกว่าคนเดียวกันบอกคะ
มาเราไปเรื่อยๆมาแต่มุกดาหารมาแต่โน่นแต่นี่
จ้ารวงข้าวทิพย์รับทราบ คุณพีพีสวัสดีจ้าคุณประสิทธิ์ อ๋อค่ะ ดีครับข้าวต้ม <laughs>
โอ้ย เราก็ดีแล้ว
อ้าวเรียกข้าวต้มนะคะ รวงข้าวทิพย์นะคะ ดีครับคุณพีพีค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะมาแจ้งข่าวค่ะพี่น้องช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ
ซื้อซื้อ
เขาก็คงจะรู้แล้วล่ะค่ะ แอดรวงข้าวทิพย์นะคะ สวัสดีจ้าพี่นวลจันทร์คุณเหม่ง และคุณ
เอาวันนี้เพิ่นบอก
เราเบิ่งอยู่แล้ว
ทุกคนนะคะ
วันนี้เพิ่นเราบอกว่าเป็นหยังวันนี้นะ
แม่ทีนมีช่องเปิดใหม่ชื่อข้าวทิพย์ชาแนลไม่ใช่เรานะคะ อ๋อ มีช่องเปิดใหม่ด้วย
ที่เรายูทูบแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แอดรวงข้าวทิพย์บอกคะ มีช่องเปิดใหม่ชื่อข้าวทิพย์ชาแนลไม่ใช่เรานะคะ ไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แบบเรื่องต้นข้าว ที่ชื่อค่าย ไม่น่าชื่อ เลยไม่น่าแจ้งคน <laughs> ละคนกันไม่ใช่เรา เราสายดันไม่เปิดช่องค่ะ
สองตัวเลย
แจ้งเพื่อทราบค่ะ อ๋อค่ะ รับทราบค่ะ <laughs> ค่ะ
อีแม่วันนี้ฮะ
สวัสดีค่ะคุณพีพีค่ะ
ไอจะกัด
สวัสดีจ้าแม่ทีน ขอบคุณค่ะ
โอ๊ะกองที่แม่
หัวปลาซิวชุบแป้งทอดเด้อ <laughs> ค่ะอ่านแล้วนะคะ อ่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสกุณานะคะ สวัสดีค่ะ หัวปลาซิวอีกแล้วบอสาวนวลกินนำค่อยบอทอดหัวปลาซิว
บ่ได้เฮ็ดเป็นได้มาเฮ็ดเป็นนี่ได้
<laughs> โอ้ยคุณสกุณาพาไปนะคะ
มาก
ดีครับ
เขาหนึ่งเขามาขอพรเที่ยวที่แล้วเขาได้เลขเขาเขาถูกหวยไง
คุณเว็บ วิบวับบอคะ ขอบคุณค่ะ ได้คอนเทนต์ลำแม่ทิน อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่วะ
นี่ค่ะ อ่านแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เจ้ามาแต่ซีเดอ
มาแต่สกลนี่
บ่อยู่ทางเรืออยู่บ้านเผือ
อ่านแล้วเด้อค่ะ คุณเมืองแสนบูดคนละคนกับ
อำเภออำเภอกุสุมานจังหวัดสกล
คนละคนกันนะครับ
โอ้บันยิ้ว
บ่ได้บ่ได้เอาเสียมาให้แม่มามา
กับข้าวทิพย์จ้า
เอาเสียมาให้แม่มา
บ่
บ้านยิ้ว
เออคือเฮาให้มันกัดระบาดเนี่ย
เอาเสียมาให้แม่ละ
งวดที่แล้วได้จะโต
เปรี้ยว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 เสียอีแม่ที่ขาด
โอ้ยได้หลายดอก
ได้แนวไหน
ขาดหมดแล้วเสื้อใหม่
ขึ้นเอาบ่เลยเลย
จะเอาไปกินอยู่กับเปี้ยนเอาไป
เตียง
เออ
เออที่ใดเซียมซี่ค่อย
มามามา
โอ้ยเสียอีแม่ที่ขาดละ
เดี๋ยว
บ่ได้จุดทูปก็ได้
ขอบคุณค่
เดี๋ยวมันดื้อ
บ่
ะรำเสร็จแล้ว
ได้ มันมี
ดื้อดื้อ นั่นนั่นน่ะมันมีน่ะไปแล้วนะ
นินเสียอีแม่นี่นิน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 เอาเสียแม่มานิน นินเอาเสียแม่มา
โอ้ยนี่นี่นี่
เอาให้มันอยู่ตรงไหน
เอาแล้วมันยัง
เดี๋ยวเอาไหมอ่ะเออ เดี๋ยวดื้อ
เอา
เอา
โอ้ยลูกข่อยก็ได้ มากันย่างเสียแม่เล่น
กลัวไม่พ่อเออกลัวเลย
คนอัวไร เอาว่าที่เลือกไปประกัดผักที่เอาเสียจะฟ้องเราว่ากัดซะถอดเสียให้มันซะนั่นน่ะ ถอดเสียมันออกมันกัดรถ
เอาแม่ดาแม่ดากลับแล้วติ
บ่ บ้าบ่
<laughs>
เออเสื้อมันบ่
แม่ดาเมื่อแล้วไป
ยังอันนี้ ช่วยเลย
เสื้อมันมามา